Charles House Flow น้ำแร่ติดแกลมขวดละ สี่ บาท ปังขนาดนี้เขาใช้กลยุทธ์การตลาดอะไรบ้าง หนึ่ง Affordable Luxury ความแกลมที่เข้าถึงได้ค่ะ ด้วยความที่แพ็กเกจของเขาเนี่ยทำออกมาได้หรูมากๆ คล้ายกับน้ำแร่แบรนด์ดังหลายแบรนด์ที่ขายกันเกือบร้อย ซึ่งน้ำแร่แพงๆ ก็มักจะถูกเชื่อมโยงกับร้านอาหารแพงๆ หรือคนที่มีฐานะใช่ไหมคะ ถึงขนาดเคยมีกระแสใน TikTok ที่บอกว่าเราสามารถดูฐานะของอีกฝ่ายได้จากน้ำที่เขาดื่มค่ะ พร้อมกับตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้ทุกอย่างดูแพง แต่สวนกับราคาที่ตกเพียงแค่ขวดละ สี่ บาท ก็ยิ่งทำให้คนอยากจะลองค่ะ นอกจากนี้เขายังใช้วิธีการขายแบบ Exclusive มีเฉพาะในแมคโครเท่านั้นห้างอื่นๆ ไม่มีค่ะทำให้ดึงคนเข้าห้างหรือว่าแอปพลิเคชัน จากสินค้าที่กำลังเป็นกระแส แต่ก็ยังมีคนตาดีหลายคนค่ะที่กำลังมองเห็นว่าแพ็กเกจของน้ำดื่มแบรนด์เนี่ยมันคล้ายกับแบรนด์แอลกอฮอล์ที่มีชื่อว่า Charles House ค่ะทำให้เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่า Surrogate Marketing หมายถึงการสร้างสินค้าอย่างหนึ่ง เพื่อเป็นตัวแทนของอีกอย่างที่ทำโฆษณาไม่ได้ อย่างเช่นแบรนด์ช้างที่มีน้ำเปล่าขวดสีเขียวออกมา ก็จะไปคล้ายกับสินค้าอีกอย่างหนึ่งของเขาซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งการที่คนเห็นน้ำเปล่าเป็นกระแสขึ้นมา ก็ทำให้คนเปิดใจดื่มเครื่องดื่มแบบอื่นนะคะ จากแบรนด์เดียวกันได้ไม่ยาก ซึ่ง Charles House ก็ทำการตลาดภายใต้บริษัท ดีซูพรีมจำกัดค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทลูกในเครือ ดี ที จี โอ อยู่ภายใต้อาณาจักร ซี พี นั่นเองค่ะ โซอี้ Digital Shortcut พูดเรื่องการตลาดออนไลน์ทางลัดทุก อี พี